Skip ไป โหวตเลย มันจะอ๋อนี่ไงพี่เนยไลฟ์จริงด้วย แล้วปันก็ไลฟ์อยู่ ไปดูไลฟ์พี่เนยกันก่อนดีไหม
หายค้างยังคะ
ไม่ค้างค่ะ พี่เนยใส่แว่นด้วย สวยจัง พี่เนยไม่คุยกับปันเลยอะ
ค้างอ่ะ
ไม่ค้างพี่เนยไม่ค้าง
เลิกไลฟ์แล้วนะถ้าค้าง
ไม่เลิกพี่เนยไม่เลิก
เขาบอกค้าง
ไม่ค้างค่ะพี่เนย
มันหายค้างยังอะคะ
หายแล้วครับ หายแล้วหายแล้ว พิมพ์ไปพิมพ์ไป หายแล้วหายแล้ว
มาเล่นด้วยเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย
เล่นกับเขาหน่อยพี่เนย
เพิ่งรู้ว่าไลฟ์ซ้อนกับปันขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เนย
หนูหนูไม่มีที่แอปดูตารางว่าใครไลฟ์ตอนไหนบ้าง
พี่เนยอยากไลฟ์คู่กับปันเปล่า
ไว้ไว้ค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้นะ
ไลฟ์คู่กันพี่เนย พี่เนยทักทายหน่อยพี่เนย
ทุกคนมีอะไรมาคุยกันไหม
ทุกคนมีอะไรคุยกันไหมคะ
มาคุยเล่นกันเถอะ รถติดมากเลย
จริงเหรอ ปันไปแล้วนะ
เล่นอะไรกันดีปังฉุบไหม ยังยิงเธอปากกระเป๋ายิงฉุบเอ้า ปันมา
ใช่แล้ว
ปันมาเหรอ เอาไหนบอกปันไลฟ์ไง
ไอ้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 
ปันมาเหรอ
ใช่แล้วค่ะพี่เนย
พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เนย
พี่ไม่รู้ว่าหนูไลฟ์
ปันพิมพ์ไปไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราไม่พิมพ์แล้วดีกว่า
ปันมาเรียนไหม ปันมาเรียนเต้นไหม
เรียนอะไรคะ
พี่กำลังไป
ปันปวดท้องพี่เนย ถ้าปันกระโดดปันต้องมหาสมุทรแตกไหม
พี่กำลังไปเรียนนะปัน ปันไปเรียนกับพี่ไหม
ปัน
อ๋อ ปันเล่นสองเครื่อง
<laughs>
หนูเล่นเครื่องเดียว แม่แม่มีเปล่า มีไหมอ่ะ อยากดูปันบ้างอะ ไม่มีเหรอทำไมแม่ไม่โหลดล่ะ อ๋อแม่ไม่ใช่โอชิหนูเหรอ แม่ต้องเป็นคามิหนูนะทำไมแม่ไม่โหลดหนู
เอ้ย หนูเอาแอปนี้กด
โอ้ไปกดแม่กลับไปโหลดด้วยนะแล้วแม่ก็ไปกดคามิหนูด้วยนะ
คามิโอชิตัวเองนะเปล่า
ใจเปล่า ปันอย่ามาดูไลฟ์พี่พี่เขินโว้ย
นี่ งั้นปันไปแล้วนะพี่เนย
ปันห้ามดูปันออกไป
ปันไปแล้วค่ะพี่เนย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ปันอย่าดูพี่เขิน
น้องดูยังไง
เออเขินน่ะ
ทุกคนบอกพี่เนยด้วยว่าหนูไปแล้วนะ
ปันปวดท้องเหรอ
บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
ปันไม่ได้มา
ฝากบอกด้วยนะทุกคน
ปันมาไหม
เค หนูออกแล้ว